ตัดออกแล้วนะปลา
นี่ของเฮาตัวเนี่ยโอ้เอาท่านผู้ชม
เนี่ยอันนี้เป็นอันนี้
อาญะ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 อันนี้ของเฮา
ปลางามเลยของเรา
มามื้อนี้อ่ะ
เอ้าบ่มีปลาขาวจักโตมัน
โอ้อยู่พุ่นปลาขาวหลายบ่หลายแต่ยิ่งบ่นึงละไปหมดน่ะ
เอาบนยิงแล้ว
หมอนั้นมันบ่อยากยิงตัวซ้ำสองนิ้วนี่น่ะ
ห้ามยืด เส้น
เอ้าเลยปลาดุกแดงเลี้ยง
อืมพุ่น
ปลาเสียดายกระโถเมื่อกี้โอ้นี่นี่ยิงจะนี่ยิงจะนี่มาละปลาใหญ่
อ่าบาทนี่ ซุมเฮา
นู้น
มันดีดละคาดเลยนะ
ตัวนึงก็ตัวใหญ่เติบปลานิลขาด
ปลาได้เด้อ
เสียดายสุดเลยนะ
ปิ้งปลาลาดปลาดุกปลาคอนี่แม่
เออปีนปลาหนังเอ้ยปลาอันนั้นกันเนาะ
ปลานิลนี่นี่ตัวที่แซ่บๆตัวขาวหัวปลานิลน่ะ
ซอกปีงโต้มันมันมันเอาเนี่ย
ซีมเบิ่งก่อนซะว่ะ
บ่มีปลาขาวจักโตหั่นน่ะแต่ว่ามีหอยแน่หอยหลายเติบ
โอ้คักๆ
โอ้ของนี้หนักเติบไหมของนี้
ของพระเอก
เราเต็งหนึ่งตลอดนะสลอม
ของนี้เต็งนึงนะของนี้
อืมมึงแม่โอ
เอาหอยเก็บหอยออกก่อน้
นี่
เออห้อยไปแข่ง
โอ้ขันตัวปลานินคันไบรสัวสอง
สดจนพูนเลย
ชิโร่
โลละ
นี่
ชิโร่
โอ้ศูนย์เนาะ
ใหญ่ก็โตของตัวสำว่าเศร้าซูซีกันเนาะ
โอ้ยอดยิงมันนั่นคือสิซ้ำนี่แหละ
อันนี้ว่าของเพียงคำแล้วเนาะ
สองเอายิง
นี่ของเรานี่เต็งนึงอะ
เออ มันนะโอ้
ห้อยละเนาะ
ปลากี่ตัว
เอามือไปแทกเบิ่งตัวนี้ดูเวียงคำเวียงคำบักเวียงบักคำเออแทกบ่ดีดีไหมที่ทายของผมนะ
ออกป้าซอยนะ
เออมันใกล้ใกล้
ซอยกับตัวใหญ่ชุนแหละ
ตัวนี้นะเนาะ
ออกออกเออ
เออตัวเลยมันสิ้นหลายหั่นน่ะ
ตัวนี้นะ
ซอยเรือรับ
ซอยดิบนี่นะ
รับโอ้
มันฟัวเขาหอมฟัวนั่น
เอามาไม่ต่อ
ห้อมมือนาวมานะ
ทุกคน
เกือบหำลางละลัดบอกกัน
สุมเฮามือนี่
เรียกว่าเรียกว่าสมีเสยแล้วเนาะ
สุดยอดสุดยอด
เรือมีกองนึงพี่น้อง
ถือว่า
อืม
ผ่านเด้อมือนี่ผ่าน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 
ตัวนี้แม่สอบตัวเอาเนี่ย
เบิ่งนี่อันนี้ก็ไปลอยอยู่สวนเฮามาตลอดนี่สวนเขานี่นะ
ปลาคันน่ะ
โอ้คัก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 
คือใส่ที่โบเป็นตุ้มอะไรเงี้ย
อ่า อันนั้นเลยสู้
บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้หลายปานนี้มื้อนี้เนาะฤดูการหาปลามาแล้วท่านไผทนหนาวได้ก็แสดงว่าได้กินไผทนบ่ได้ก็สิว่าอดเนาะทุกคน
ทายตัวบานเขาบอกปลาน้องนี่รักปลาน้องเขา
มีแต่ปลานิลล้วนๆปลานิลมันก็สิมีแต่มื้อที่มื้อแรกมันมาดำเนาะ <laughs> มื้อต่อไป
เป็นจังซี่ก็บ่ทาไปแล้วนำ บางลมยังเบิ่งเด้อพุ่น เบิ่งเด้อบางลมพุ่น
บ่เสกเบิ่งน้ำปลากูน่ะ
โอ้ย
มันมีเพิ่มไม่มีอะไรปานอยู่หัน
เดี๋ยวนี้สิซอยแน่สิปิ้งแน่สนะ
หมดจริงก็คือ
อ่าเบิ่งนี่สดๆเลยสดๆเลย
มื้อหน้าก็เรียบร้อย
ส่งให้น้องเลยเด้อ
น้ำสองหน่วยเท่านั้น
นี่
เอาอะไรอยู่อะไรอยู่
อันสูนี่ซอยดิบสูก็เอาปลาบ่งามมันซอยแม่อันตัวอันเฮากินได้ก็ปิ้งแม่
ปลางามปลางามนะบ่มันกินดิบเนาะ
โอ้ยตายตัวใหญ่นี่ปิ้งซะว่าเอาตัวน้อยซอยก็ได้
เรียนกินแล้วเถอะนะจะกินแล้วเสีย
โอ้เออฉันตัดเอาหัวหันให้กูปิ้งซะตัวใหญ่นี่เอา
เออ
เออหัวมันก็
เออหัวปิ้ง
ว่าเออแน่นอนอยู่แล้ว
หัวสิปิ้งเอาหัวกับกระด้างกระดูกมันน่ะเออ
โอ้ขนาด
เฮ็ดหีบหนึ่งพิเศษซะ
โอ้ผมมีขี้ป่านนี้ตัวนี้
สองตัวปีปีน
มึงดู ป่าความใหญ่มันเอามือบังกระลิบแล้วแหละ
อ๋อเวียงบ่ได้บ่ได้ตามเจียมาแค่นเนาะเนี่ยเวียง
อื
อยู่น้ำบังเข้าไปเอิด
มคัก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  คุณ
บ่มีบ่มี
เบิ่งคล้องพุ่นน่ะ เอา
ปิงรุ่นได้
สัตว์เลยจับเอาเลยตัวซ้ำประมาณสามนิ้วสามนิ้วนี่นะ
ตกตก
นี่อันตัวสองสามนิ้วปิ้งหมดตัวเอาใหญ่ไว้ปันกันซะ อ๋อโอ้เกินคาดหมายคาดหมาย เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละว่ายาวเอาไว้ตอนกินข้าว อืมคัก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  ป่าความลายเอาไปนั่งแม่นั่งแม่เส้นทายหูก็ได้
ว่ามื้อหน้ายังเบิ่งทางเด้อบางลมพุ่น
อืม
บางลมแล้วก็เบิ่งทาง
ข้างบ้านสิ
โอ้บางนี่นะ
พุ่นนะ บ่ธรรมดานะ เป็นป่าหมดทั้งนั้นเนี่ยลายอ่องปองแป้งอยู่ไสตัวปลาดำๆมาเบิ่งดูปลาหมอมาอยู่น้ำคานน่ะได้เด้เด้เด้ ปลาหมอข้างดำน่ะตัวเนี้ย
บ่แม่นนะมันตั้งดำใน
ตัวนี้ละมาตัวนี้แหละจับมามาดู
คนเบิ่งน่ะ เออตัวนี้
นี่นี่ตัวนี้แหละเออจับมานี่นี่ปลาหมอข้างดำแม่นแล้วแหละนี่เนี่ย เนี่ย ปลาหมอข้างดำตัวนี้ ท่านผู้ชม มันเกิดตอนเขาจูดไห้นะ น้ำจูดไห้มันไหลมาใส่เนาะ นี่นะ
โอ้เสียดายความที่ตายแหละ
อืม
มันใหญ่เลยมัน
โอ้ตาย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 มึงแม่
คอมันคาดเลย
มึงไม่เสียดายปลาตัวนี้เด้สู่ปลาตัวนี้แหละมันสุดละสีขาวๆนี่หัว
ซอกปีซ้ำนี่ตัวซ้ำนี่เนาะปีเนาะ
อืมอืมสำนั่นแหละตัวเอาไงเขากะ เอออันนี้แน่มันมันดีเนี่ยปลาขาวเนี่ยลายอยู่
ข้าวเฮ็ดเฮ็ดมึงต่างหาก
อืม อืมตายตายเอาเอาเอาเท่านี้แท้ๆแหละ